สปอยด่วนมังงะวันพีซในตอนที่ 1064 นะครับมีการเปิดเผยออกมาแล้วนะครับว่าบิ๊กมัมเนี่ยตายหรือว่ารอดนะครับและรวมไปถึงพลังของพุดดิ้งนั้นเนี่ยได้มีการตื่นขึ้นมาแล้วนะครับรวมไปถึงความสัมพันธ์ของดราก้อนและเวก้าพังด้วยนะครับจะเป็นยังไงนั้นเนี่ยเดี๋ยวไปดูในเนื้อหาคลิปกันเลยดีกว่าเอาละครับก็ต้องขอต้อนรับผู้ติดตามทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง 9298 Channel part ของเราในวันนี้นะครับเราก็จะมาทำเกี่ยวกับสปอยด่วนมังงะวันพีซในตอนที่ 1064 นะครับเรียกได้ว่าตอนนี้เนี่ยสนุกมากๆนะครับแล้วก็มีหลายอย่างเปิดเผยขึ้นมานะครับแต่ก่อนที่จะไปเริ่มสู่เนื้อหานะครับอย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์ผมด้วยนะครับแล้วก็ถ้ากดกันแล้วเดี๋ยวไปเริ่มกันได้เลยซึ่งชื่อตอนเนี่ยจะมีชื่อตอนว่าห้องวิจัยนะครับหรือว่าห้องแลบที่เกาะเอกเฮดนะครับผมและก็จะเป็นเรื่องสั้นหรือว่าตอนสั้นของ mini story ซึ่งคุซันนะครับจะไปกับตัวของแวนออก้านะครับผมแห่งกลุ่มโจรสลัดหนวดดำและก็เป็นที่แน่ชัดนะครับว่าทั้งสองคนนี้เนี่ยเป็นคนที่ลักพาตัวพุดดิ้งไปนะครับผมซึ่งหลังจากที่มีการเปิดเผยมาแบบนี้เนี่ยก็จะมีการจั่วหัวมาเลยว่าลอเนี่ยปะทะกับหนวดดำนะครับซึ่งลอเนี่ยจะใช้ท่าตัดของเขานะครับผมที่ใช้กับเวอร์โก้นะครับใส่หนวดดำแต่ดูเหมือนว่าหนวดดำเนี่ยจะไม่เป็นอะไรและในขณะที่พวกเขานั้นเนี่ยกำลังต่อสู้กันนะครับพุดดิ้งเนี่ยเป็นตัวประกันนะครับผมอยู่บนเรือของกลุ่มโจรสลัดหนวดดำและณเวลานี้ตัวของพุดดิ้งเนี่ยก็สามารถมีพลังของตาที่ 3 หรือว่าพลังของตาที่ 3 ของเขาเนี่ยได้ตื่นขึ้นมาแล้วนะครับแล้วพุดดิ้งเนี่ยยังคงยืนยันนะครับว่าตัวของบิ๊กมัมนะครับตายไปแล้วนะครับรวมไปถึงทางด้านกลุ่มโจรสลัดหนวดดำและกลุ่มโจรสลัดของลอนะครับก็กำลังจะต่อสู้กันด้วยซึ่งณเวลานี้ดูเหมือนว่าทางด้านอาคาอินุเนี่ยได้ยินเกี่ยวกับการต่อสู้นะครับผมอย่างต่อเนื่องระหว่างลอและก็หนวดดำนะครับผมที่เกาะวินเนอร์นะครับและตัดมาที่กลุ่มของลูฟี่ที่อยู่บนเกาะเอกเฮดนะครับที่ตัวของบอนนี่เนี่ยได้เปลี่ยนอายุของพวกเขาทั้ง4คนนะครับก็ไม่รู้ว่าจะเปลี่ยนกลายเป็นเด็กหรือว่าจะกลายเป็นคนแก่ไปเลยนะครับก็ต้องรอดูกันนะครับแล้วก็บอนนี่เนี่ยได้มีการบอกนะครับเกี่ยวกับเรื่องราวของคุมะนะครับว่าคุมะเนี่ยถูกตัดสินจำคุกตลอดชีวิตนะครับผมในเรือนจำหรือว่าในอิมเพลดาวนะครับและก็ดูเหมือนว่าทางด้านบอนนี่เนี่ยจะมีการพูดต่อด้วยนะครับว่าคุมะเนี่ยเป็นเหมือนเผ่าพันธุ์พิเศษนะครับผมหรือว่ามีสายเลือดของเผ่าพันธุ์ที่มีลักษณะพิเศษนั่นเองนะครับผมก็สำหรับตัวคุมะเนี่ยบอนนี่ก็มีการชี้แจงไว้แบบนี้นะครับและก็บุ๊กนะครับโซโลเนี่ยก็ยังอยู่เฝ้าเรือและคนอื่นๆเนี่ยก็ได้มีการเปลี่ยนเสื้อผ้าชุดใหม่นะครับในขณะที่ตอนสุดท้ายของบทนะครับตัวของชากะหรือว่าตัวของเวก้าพัง01เนี่ยได้มีการคุยกับดากอนนะครับผมเกี่ยวกับว่าเขาเนี่ยจะตายในอีกไม่ช้านี้นะครับเรียกได้ว่า เซอร์ไพรส์มากๆนะครับระหว่างความสัมพันธ์ของดราก้อนและก็ทางด้านตัวของเวก้าพังหนึ่งนะครับซึ่งงั้นเราก็ตัดมาเป็นช่วงพูดคุยกันหน่อยละกันนะครับเพราะว่ามันจะมีประมาณเท่านี้เนาะเกี่ยวกับ spoil ด่วนนะครับในตอนนี้นะครับประเด็นแรกเลยที่เราจะพูดคุยกันในตอนนี้ก็เกี่ยวกับคุซันเนาะที่ในตอนที่แล้วก็มีเค้าโครงอยู่แล้วแหละว่าจะต้องเป็นเขาเพราะว่าแคคเกอร์มันเป็นน้ำแข็งนะครับแต่ยังไม่รู้เป้าหมายที่แน่ชัดของคุซันนะครับว่าทำไปเพื่ออะไรนะครับหรืออาจจะทำให้มันเนียนนะครับ smooth ไปกับกลุ่มหนวดดำนะครับเพื่อที่จะล้วงข้อมูลของกลุ่มนี้หรือว่าเพื่อเรียกความเชื่อใจของกลุ่มนี้นะครับอันนี้เนี่ยก็เป็นไปได้เหมือนกันแถมพวกโจรสลัดบิ๊กมัมเนี่ยมันก็เป็นโจรสลัดอยู่แล้วอ่ะมันก็ไม่ถือว่าไปทำร้ายคนบริสุทธิ์อะไรมากมายนะครับและก็ทางด้านตัวของลอกับหนวดดำเนี่ยดูแล้วนะตอนนี้เนี่ยน่าจะสู้กันแบบครึ่งตอนเลยก็ว่าได้นะครับแล้วก็มาในส่วนของพุดดิ้งที่ณเวลานี้เนี่ยเป็นตัวประกันนะครับของกลุ่มโจรสลัดหนวดดำเนาะและก็มีพลังที่ตื่นขึ้นแล้วของเผ่าสามตานะครับผมซึ่งน่าจะเป็นพลังที่มีประโยชน์มากๆนะครับถ้าบิ๊กมัมยังอยู่นะแต่ตอนนี้เนี่ยเขาก็ได้มีการยืนยันออกมาด้วยว่าบิ๊กมัมเนี่ยตายไปแล้วนะครับซึ่งมันแอบคิดว่าไคโดของเราเนี่ยจะตายไปด้วยหรือเปล่านะครับผมมีเปอร์เซ็นต์มากๆเลยนะครับที่อาจจะตายไปเหมือนกันนะครับเท่ากับว่าตำนานทั้งสองคนเนี่ยถ้าตายไปพร้อมกันนะเรียกได้ว่าตำนานในยุคเก่านะครับผมหรือว่ากลุ่มโจรสลัดล็อกเนี่ยเรียกได้ว่าน่าจะตายกันเกือบหมดทุกคนแล้วมั้งถ้านับจากล็อกนี่ล็อกก็น่าจะตายแล้วหนวดขาวนี่ตายอย่างชัดเจนนะครับไคโดก็ยังไม่รู้นะแต่บิ๊กมัมเนี่ยแน่ๆเลยคือพุดดิ้งเนี่ยยืนยันมาแล้วว่าเสียไปแล้วนะครับผมซึ่งตำนานคนอื่นๆอย่างโรเจอร์นี่ก็ไปแล้วเหมือนกันนะครับผมแล้วก็เหลือใครอะเลลี่กราฟเซนโงคุคือคนที่อยู่ในยุคนั้นเนี่ยเหลือแค่ไม่กี่คนเท่านั้นเองนะเวลานี้นะครับเรียกได้ว่าตำนานเนี่ยเหลือน้อยลงมาทุกทีทุกทีแล้วนะครับถ้าตัวของไคโดตายไปด้วยอีกเนี่ยก็ยิ่งแย่เข้าไปใหญ่นะครับผมสำหรับณเวลานี้และพลังของพุดดิ้งเองนะครับเรียกได้ว่าเป็นตัวช่วยของหนวดดำได้ดีเลยนะครับเพราะดูแล้วเนี่ยจากข้อมูลเนี่ยพลังของเผ่าสามตาถ้าตื่นขึ้นเนี่ยจะได้ยินเสียงทุกสรรพสิ่งนะครับแล้วก็จะสามารถถอดอักษรโพนิกิฟได้ด้วยนะครับผมเรียกได้ว่าถ้าหนวดดำชนะลอและได้แผ่นสำเนาโพนิกิฟหรือว่าโรดโพนิกิฟของลอไปนะครับมีพุดดิ้งที่มีพลังตื่นขึ้นมาแล้วโอ้โหสบายเลยครับอ่านได้คล่องป๋อเหมือนโรบินแน่นอนนะครับผมสำหรับตรงนี้ก็เรียกได้ว่าอันตรายเหมือนกันนะกลุ่มหนวดดำที่จะไปถึงเกาะสุดท้ายลาฟเทลแล้วก็มาในส่วนของทางด้านตัวของคุมะนะครับที่ณเวลานี้เนี่ยถูกเปิดเผยว่าจำคุกตลอดชีวิตนะครับผมแล้วก็ถูกเปิดเผยว่ามีสายเลือดนะครับของเผ่าพันธุ์ที่มีลักษณะพิเศษโดยเฉพาะนะครับผมหรือว่าเป็นเผ่าพันธุ์ที่พิเศษนะครับผมซึ่งณตรงนี้เนี่ยไอการถูกจำคุกตลอดชีวิตเนี่ยคุมะสมัยอดีตมันเคยเป็นแบบว่าโจรสลัดใช่ไหมแล้วก็เป็นเหมือนแบบว่าโจรสลัดที่โหดร้ายนะครับผมมันก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่แปลกอะไรที่จะถูกจำคุกตลอดชีวิตนะครับแล้วก็ ส่วนเผ่าพันธุ์พิเศษเนี่ยอันนี้น่าสนใจว่ามันคือเผ่าพันธุ์อะไรนะครับและถ้าคุมะเนี่ยมีสายเลือดของเผ่าพันธุ์พิเศษนั้นนะครับตัวของบอนนี่เองเนี่ยจะมีเหมือนกันหรือเปล่านะครับตรงนี้ก็ยิ่งน่าสนใจนะครับเพราะว่าคุมะเนี่ยเขาดูเหมือนว่าจะมีการบอกออกมานะครับว่าเขาเนี่ยเป็นราชานะครับผมของอาณาจักรซอลเบตด้วยนะครับผมซึ่งถ้าบอนนี่เนี่ยเป็นลูกคุมะแบบจริงๆเลยนะตามสายเลือดเนี่ยคิดว่าบอนนี่เองเนี่ยน่าจะมีสายเลือดเหมือนกับคุมะเช่นเดียวกันนะครับไม่งั้นเนี่ยคงไม่น่าที่จะรู้ลึกเกี่ยวกับสายเลือดหรือว่าเผ่าพันธุ์คุมะได้นะครับถ้าตัวเองไม่เหมือนหรือว่าตัวเองไม่มีนะครับคิดว่าน่าจะมีหรือว่าน่าจะเหมือนกันนะครับแต่ไม่รู้ว่ามันคืออะไรเท่านั้นเองก็ต้องรอการเปิดเผยนะครับแล้วก็ประเด็นสุดท้ายเลยคือตัวของเวก้าพังชากาแล้วก็ดากอนนะครับที่เราเนี่ยเคยทำไว้แล้วแหละว่ามันน่าจะมีจุดเชื่อมโยงแล้วก็น่าจะมีการที่ว่าตัวของทั้งสองคนนี้เนี่ยน่าจะเคยรู้จักกันนะครับไม่ทางใดก็ทางหนึ่งในคลิปตอนนั้นที่เราทำนะครับไม่แน่ใจเหมือนกันว่าคลิปไหนนะครับแต่เคยทำไปแล้วแหละว่าตัวของเวก้าพังกับดากอนเนี่ยมันจะต้องเป็นเคยเป็นเพื่อนนะครับผมหรือว่าอาจจะเคยรู้จักกันแน่นอนนะครับและในตอนนี้เนี่ยก็มีการเปิดเผยออกมาเล็กๆนะครับว่าตัวของชากะหรือว่าเวก้าพัง01เนี่ยเขาได้มีการโทรไปหาดากอนหรือว่าพูดคุยกับดากอนนะครับในรูปแบบที่ว่าเขาเนี่ยจะตายในอีกไม่ช้านะครับผมซึ่งทำให้เราเนี่ยนึกถึงคุมะขึ้นมาอีกแล้วนะครับ <laughs> ว่าตอนนี้เนี่ยคุมะเนี่ยจะถูกกู้นะครับผมตัวของสติสัมปชัญญะหรือว่ากู้กลับขึ้นมาเป็นปกติได้หรือเปล่านะครับเพราะว่าจากที่เวก้าพังเขาพูดว่าเขาจะเสียในอีกไม่ช้าเนาะมันก็เป็นลางบอกเหตุว่าเขาน่าจะครบอายุไขแหละเพราะว่าน่าจะอายุเยอะมากๆแล้วนะครับผมก็ต้องรอดูกันแต่เรื่องที่เขาเคยเป็นเพื่อนกับดากอนหรือว่าเคยรู้จักกันเนี่ยน่าจะรอการเปิดเผยอีกสักนิดนึงนะครับเพราะว่าการที่เขาโทรหาดากอนเนี่ยมันก็เป็นในอีกกรณีหนึ่งได้นะครับอย่างเช่นเป็นแบบว่าคู่ค้ากันหรืออาจจะเคยแบบว่าแลกเปลี่ยนข้อมูลกันหรืออาจจะมีผลประโยชน์ร่วมกันคือเป็นพันธมิตรกันแต่ไม่ถึงขั้นว่าเป็นเพื่อนสนิทหรือไม่ถึงขั้นที่ว่าเป็นคนรู้จักแบบแนบแน่นเหมือนคุมะหรือว่าอีวานคอปที่รู้จักกับดากอนแบบว่าสนิทชิดเชื้อเลยอะไรทำนองนี้อาจจะแบบว่าเคยคุยกันเฉยๆอย่างนี้ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะครับตรงนี้เนี่ยก็ต้องรอดูกันสำหรับคลิปในวันนี้เนี่ยจะมีประมาณเท่านี้ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยแล้วก็ถ้ามีข้อมูลตรงไหนตกหล่นหรือว่าพูดผิดสื่อสารผิดแปลผิดตรงไหนเนี่ยต้องขออภัยด้วยสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ